สวัสดีค่ะ Nuch Nutcharee ปาจิตค่ะ วันนี้นะคะ นุชก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์ของความเป็นครูค่ะ คุณครูคนที่รับราชการหรือเป็นบุคลากรทางการศึกษานะคะ จะต้องยึดหลักใดนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนนะคะ วันนี้นะคะ นุชก็จะมาให้ทุกคนนะคะทำความรู้จักนะคะ กับคุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์ของครูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ คุณธรรม จริยธรรมนะคะ และอุดมการณ์ของครูนะคะ มีความหมายดังนี้นะคะ ก็คือ คุณธรรมหมายถึงความดีงามทางจิตใจ คุณธรรมสำหรับครูนะคะ ก็คือ ความดีงามนะคะของบุคคลที่เป็นครูที่ซึ่งกระทำไปด้วยความมีจิตสำนึกนะคะ หรือความดีนะคะ สำนึกโดยมีเป้าหมายว่าต้องทำดีประพฤติดีนะคะ ตัวอย่างเช่น มีความยุติธรรม มีความรักเด็ก มีความเกรงใจ มีความเสียสละค่ะ ค่ะ ในสำหรับคุณธรรมสำหรับครูนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใน เจ็ด ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ กัลยาณิมิตรธรรมนะคะ ก็คือธรรมะของบุคคลที่เป็นเพื่อนที่ดี หมายความว่านะคะ เพื่อนที่ดีนะคะ หรือเพื่อนที่มีความรักใคร่คุ้นเคยกันนะคะ ซึ่งได้แก่ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือปิโยนะคะ ครูน่ารักนะคะ หมายความว่าครูนะคะทำตัวให้น่ารักนะคะ และเป็นที่รักของศิษย์ ในข้อสองนะคะ ก็คือครู ครูน่ารักนะคะ หมายถึงต้องดูแลนะคะ และปกป้องศิษย์นะคะ ให้ศิษย์มีความอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย พึ่งพาได้ค่ะ ค่ะ ส่วนในข้อสามนะคะ คือภาวนีโยนะคะ ก็คือน่ายกย่องนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะต้องมีความที่ต้องว่าปรับปรุงตนเองอยู่เสมอนะคะ ในข้อสี่นะคะ ก็คือวัตตานะคะ ก็คือรู้จักพูดนะคะ คุณครูนะคะ จะต้องรู้จักพูดนะคะ ให้ศิษย์นะคะ เข้าใจให้ตรงกับเป้าหมายนะคะ ที่คุณครูตั้งไว้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของข้อที่ห้านะคะ ก็คือ อวนัคขโมนะคะ ก็คืออดทนต่อถ้อยคำนะคะ เป็นคุณครูนะคะ จะต้องนะคะ พร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษานะคะ ของเด็กๆนะคะ ส่วนในข้อที่หกนะคะ ก็คือคัมภีรัญจากกัตถังกัตตานะคะ คือคุณครูนะคะ กล่าวเรื่องล้ำลึกได้นะคะ หมายถึงคุณครูนะคะ จะต้องอธิบายนะคะ เรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หรือลูกศิษย์นะคะ เข้าใจได้ง่ายนะคะ ตามจุดประสงค์ที่คุณครูนะคะ ได้ตั้งไว้ที่เจ็ดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ของกัลยาณิมิตรธรรมนะคะ ก็คือโนวัตถาเนนิโยชเยนะคะ ก็คือไม่แนะนำนะคะ เรื่องเหลวไหลนะคะ หรือชักจูงศิษย์นะคะ ไปในทางที่เสื่อมเสียค่ะ ค่ะ ส่วนสำหรับคุณธรรมในข้อที่สองนะคะ ก็คือพรหมวิหารสี่นะคะ คุณธรรมของผู้บริหารนะคะ จะต้องมีด้วยกันอย่างนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ความเมตตานะคะ รักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุขนะคะ ส่วนในข้อสองนะคะ ก็คือ กรุณานะคะ รักความสงบ คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์นะคะ ข้อที่สาม มุทิตานะคะ ก็คือพอยินดีนะคะ เมื่อผู้อื่นนะคะ ได้ดี ข้อที่สี่ อุเบกขานะคะ คือความวางเฉย ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นนะคะ ถึงความวิบัติ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคุณธรรมนะคะ ของครูนะคะ ในข้อที่สาม ก็คือ อิทธิบาทสี่นะคะ คุณธรรมที่ทำให้คนประสบความสำเร็จนะคะ มีอะไรบ้างดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ฉันทะนะคะ ความพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ในข้อที่สองนะคะ ก็คือ วิริยะนะคะ ความเพียรประกอบสิ่งนั้น จิตตะนะก็คือเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ วิมังสาก็คือมันไต่ตองในสิ่งนั้น ค่ะ คุณธรรมสำหรับครูนะคะ ในข้อที่สี่นะคะ ก็คือ สังคหวัตถุสี่นะคะ หรือคุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทานนะคะ ให้สิ่งของของตนเองนะคะ ให้กับผู้อื่นนะคะ ที่ควรให้ ส่วนปิยวาจานะคะ ก็คือการเจรจานะคะ ที่อ่อนหวาน อัตถจริยานะคะ ก็คือพฤติกรรมนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะ ที่คนอื่นนะคะ ทำคุณให้คนอื่นนะคะ แบบนี้เป็นต้น ส่วนสมณตานะคะ ก็คือความเป็นคนดีนะคะ เสมอต้นนะคะ ไม่ถือตัว ต่อมานะคะ คุณธรรมของครูนะคะ ในข้อที่ห้าก็คืออคติสี่นะคะ ก็คือความลำเอียงนะคะ เป็นสิ่งที่ครูนะคะ ไม่ควรทำเลยนะคะ ก็คือฉันทาคตินะคะ ลำเอียงเพราะรักใคร่นะคะ โทสาคตินะคะ คือลำเอียงเพราะไม่ชอบนะคะ โมหคตินะคะ ก็คือความลำเอียงนะคะ เพราะเขานะคะ พยาคตินะคะ ก็คือลำเอียงเพราะกลัวค่ะ ต่อมาคุณธรรมในข้อที่หกนะคะ ก็คือขันติโสรจะนะคะ คุณธรรมอันทำให้งามนะคะ ขันตินะคะ คือความอดทน โสรจะนะคะ ก็คือความสงบเสงี่ยมค่ะ ค่ะ มาถึงคุณธรรมในข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อเจ็ดนะคะ ฮิริโอตปปะนะคะ คุณธรรมนะคะ ที่เป็นเครื่องคุ้มครองโลกนะคะ โดยหิรินะคะ หมายถึงความละอายแก่ใจในการทำบาปนะคะ ส่วนโอตตัปปะหมายถึงความเกรงกลัวต่อบาปและผลแห่งกรรม ค่ะต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของจริยธรรมนะคะ จริยธรรมนะคะก็คือความประพฤตินะคะ กิริยาที่ควรประพฤติ ธรรมนะคะ คือคุณงามความดีคำสั่งสอนของศาสนานะคะ ความจริง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณธรรมนะคะก็คือเป็นธรรมที่ดีนะคะ อยู่ภายในจิตใจของบุคคล จริยธรรมนะคะก็คือการแสดงออกของคุณธรรมนะคะ ให้ประจักษ์ ค่ะส่วนในเรื่องของจริยธรรมของข้าราชการครูนะคะ มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์นะคะ ข้อสอง มีความเที่ยงธรรม ข้อสาม ปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีนะคะ ข้อสี่ สามัคคีไม่ข่มเหงนะคะ หรือใส่ร้ายศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ข้อที่ห้านะคะ ไม่กระทำตนนะคะ เป็นการลบหลู่หรือนำไปเผยแพร่ชักจูง ชักจูงนะคะ ให้ผู้อื่นหลงผิด ส่วนในข้อที่หกนะคะ ละเว้นนะคะ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขนะคะ ที่ผิดศีลธรรม ค่ะในความหมายของอุดมการณ์ของครูนะคะ ก็คือการที่ครูนะคะจะมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ ของครูได้อย่างเต็มที่นะคะ อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ และความภาคภูมิใจนั้นครูจำเป็นต้องหาหลักยึดนะคะในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เพื่อนำตนไปสู่จุดสูงสุดนะคะ ก็คือ การเป็นครูนะคะที่มีอุดมคติที่ดีนะคะในอาชีพของตนเอง หรือเรียกได้ว่าการมีอุดมคติของครู ค่ะในอุดมการณ์ของครูนะคะ มีหลักยึดไว้นะคะ ประจำใจในการประกอบภารกิจของครูนะคะ มีทั้งหมดนะคะ ห้าประการก็คือ
ค่ะในข้อที่หนึ่งนะคะคือเต็มรู้นะคะ มีความบริบูรณ์นะคะ ครูทุกคนนะคะ ต้องทำให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่บริบูรณ์อยู่เสมอ นะคะ หรือเป็นผู้ที่มีความรู้ประกอบไปด้วยสามประการนะคะ ก็คือ
ความรู้ด้านวิชาการและวิชาชีพ ครูควรแสวงหาความรู้ รวบรวมข้อมูลโดยการอ่าน การฟัง พยายามนำประสบการณ์ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้ผู้เรียนของตน ความรู้เรื่องโลก ครูควรมีความรู้และประสบการณ์ชีวิตอย่างเพียงพอ เพื่ออธิบาย บอกเล่าทัศนคติ ความเชื่อ วัฒนธรรม ประเพณีที่ดี ของสังคมไปสู่ศิษย์ ความรู้เรื่องธรรมะ ครูควรมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อที่จะสามารถอบรมสั่งสอนศิษย์ ให้มีความคิดที่ดี มีความประพฤติดี ไม่ว่าครูจะนับถือศาสนาใด จุดมุ่งหมายเดียวกันคือ ให้ศิษย์เป็นคนดี อุดมการณ์ในข้อที่สองนะคะ ก็คือเต็มใจนะคะ ความมีใจเป็นครูนะคะ คนที่เป็นครูนั้นนะคะ จะต้องมีอุดมการณ์นะคะ ที่ต้องสร้างใจนะคะ ให้ใจนะคะ เป็นที่บริบูรณ์ ด้วยการมีใจที่เป็นครู การทำใจให้เต็มนั้นนะคะ มีความหมายสองประการด้วยกันนะคะ ก็คือ
ประการที่หนึ่งนะคะก็คือรักอาชีพครูนะคะต้องมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ อาชีพครูมีประโยชน์ มีเกียรตินะคะ มีกุศล ได้บุญ ได้ความภาคภูมิใจ
ค่ะ อุดมการณ์ในข้อที่สามนะคะ ก็คือเต็มเวลาคือการรับผิดชอบนะคะ การทุ่มเทเพื่อการสอน ครูที่มีอุดมการณ์นะคะ จะต้องใช้ชีวิตครูอย่างเต็มเวลาทั้งสามส่วนนะคะ ก็คือ
การที่สอง รักศิษย์ มีใจคิดอยากให้ศิษย์พ้นจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา พยายามชี้แนะหนทางสู่ความสำเร็จ ค่ะในส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คืองานสอน ครูนะคะ ต้องใช้เวลาในการสอนอย่างเต็มที่ ค้นคว้านะคะ หาวิธีการสอนรูปแบบต่างๆให้แก่ศิษย์ ในขณะที่ดำเนินการสอนต้องสอนให้ครบตามเวลา เข้าสอนตรงเวลา เลิกสอนตรงเวลา ส่วนที่สองนะคะ ก็คืองานครู นอกเหนือไปจากการสอนนะคะ ครูต้องให้เวลาแก่งานด้านต่างๆ เช่น งานธุรการ งานบริหาร บริการ และงานที่จะทำให้สถาบันก้าวหน้า ค่ะในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สาม งานศึกษานะคะ ให้เวลาให้การอบรม แนะนำสั่งสอนศิษย์ เมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำ หรือต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าในเวลาทำงานหรือนอกเวลาทำงาน ครูควรมีเวลาให้ศิษย์เสมอ
อุดมการณ์ในข้อที่สี่นะคะ ก็คือเต็มคนการพัฒนาตนเองนะคะ ให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ โดยที่ครูนะคะจะเป็นแม่พิมพ์หรือพ่อพิมพ์ของชาตินะคะ โดยทั้งสองคนนี้นะคะจะถูกสังคมนะคะ คาดหวังสูง ครูจึงต้องสำรวมกาย วาจา และใจ ค่ะ อุดมการณ์ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่ห้านะคะ เต็มพลังนะคะ ก็คือการทุ่มเทพลังสติปัญญานะคะ และความสามารถเพื่อการสอน ค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูนะคะ ควรสร้างอุดมการณ์ของครูนะคะ เพื่อความก้าวหน้าของอนาคตนะคะ ของสังคมไทยและการพัฒนาวิชาชีพ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์ของครูนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่านะคะ ครูนะคะ ควรจะมีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ เพื่อความประพฤติดีนะ ความงดงามนะคะ ของวิชาชีพครู ส่วนอุดมการณ์นั้นนะคะ เป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ให้คุณครูนั้นนะคะ ได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ